รับโชคชะตา
ค่ะคุณผู้ชมคะก็กลับมาในช่วงที่สองนะคะของรายการนี่แหละประเทศไทยเรากำลังพูดถึงเกร็ดชีวิตที่น่าสนใจของผู้ชายคนหนึ่งซึ่ง
ไม่ว่าดีร้า ย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป
มีชีวิตเป็นนักหนังสือพิมพ์มาตลอด
เหลือไว้แต่คุณงามความด
ชีวิตของท่านนะคะแล้วก็จากไปอย่างกระทันหัน
ี
เข้าโรงพยาบาลเพียงแค่สองวันเองนะคะโดยที่ พูดง่ายๆว่า เพื่อนฝูงตั้งตัวกันไม่ทันเลยเรากลับมาในเรื่องนี้อีกทีนึงนะคะคือพี่วิทยาเนี่ยมาออกรายการนี่แหละประเทศไทยค่ะ ทีนี้พอวันจันทร์ต้อยก็จะโทรศัพท์ไปเพื่อจะนัดแนะ สำหรับสัปดาห์นี้ ก็ปรากฏว่าโทรไปเนี่ยภรรยาเป็นผู้รับสายเป็นเสียงผู้หญิงรับ ต้อยก็บอกว่าขอเรียนสายพี่วิทยาค่ะก็ถามว่าใครบอกว่าสิริพรค่ะจาก เอ็ม วี ห้า ก็บอกโอ้คุณวิทยาป่วยอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะคุณสิริพร ต้อยบอกแปลว่าอะไรคะขั้นวิกฤต ก็ สภาพของการเข้าโรงพยาบาลวันนั้นเดี๋ยวต้อยขอเล่านิดนึงฮะจากที่ปากคำของภรรยาคือว่า รู้สึกจะเอาเอกสารเนี่ยค่ะพี่ เอกสารไปส่ง เอ่อ อะไรคะ สมาคมหนังสือพิมพ์ที่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลวชิระ
สมาคมนักข่าวไปสมาคมนัก
สมาคมนักข่าวใช่ไหมคะที่อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลวชิระ
ครับ
แล้วก็พอส่งเอกสารให้แล้วก็ลงมา มีคนเห็นว่าแกยืนจะไขประตูรถนะคะ พยายามเอากุญแจเนี่ยใส่เข้าไปใน
ช่อง
ช่องกุญแจเพื่อจะไขประตูรถอยู่ตั้งนานแล้วก็ไม่เข้าแล้วเสร็จแล้วก็ล้มลงไป จากนั้นเนี่ยรู้สึกก็จะมีคนเขาก็
เจ้าหน้าที่สมาคมเขาก็
เจ้าหน้าที่สมาคมพาไป
เอาไปส่งที่วชิระ
วชิระใช่ไหมคะ พอไปถึงที่วชิระเนี่ย มันก็มีปัญหา เกิดขึ้นเรื่องของการรักษาที่ปัญหาที่ได้ฟังก็คือว่า เอ่อรู้สึกพยาบาลเขาบอกก็ต้องตรวจเลือดก่อน
คือคือคุณวิทยารักษาประจำอยู่ที่ราชวิถี
อ๋อค่ะ
อ่าใช่
อ๋ออยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะแกก็เลยขอ
ก็เขาก็เลยส่งต่อไปราชวิถีเลย
ค่ะส่งต่อมาที่ราชวิถี ทีนี้พออยู่ที่ราชวิถีเนี่ยสองคืนเท่านั้นเอง ค่ะก็จากไปอย่างอย่างสงบ ซึ่งเป็นโรคอะไรนะคะ
เออเป็น มะเร็งในถุงในท่อน้ำดี
ซึ่ง
ซึ่งคือตอนนั้นน่ะคือคุณวิทยา รู้แต่เพียงว่า มีปัญหาเรื่องท่อน้ำดี นะ แต่ก็ไม่ไม่คิดเป็นมะเร็งผมยังคิดเล่นคุณไม่น่าจะเป็นนะเพราะว่าคนเป็นมะเร็งเนี่ยพุงมันจะโตใช่ไหมเราคิดอย่างนั้นแต่คุณวิทยาผอมนี่ไม่น่าจะเป็นแล้วก็
ฮะ
ตอนพบกันครั้งสุดท้ายคุณวิทยาบอกว่าโอ้อีกสองเดือนมันถึงจะหมอถึงจะประเมินว่าเป็นมะเร็งหรือไปเป็น ไอเราก็เบาใจ
อ๋อไปตรวจแล้ว
ไปตรวจแล้ว
แต่รอฟังผลอย่างนี้เหรอคะ
ครับ ฮะ
อ๋อมีอาการที่ทำงานด้วยกันเนี่ยค่ะพี่นันแกมีอาการอะไรบ้างไหมที่ว่าว่าเป็นคนป่วย
อยู่ๆไปเลย
คือ
อาการที่วิทยาแสดงออก ที่เราเห็นเนี่ยที่ผมเห็นก็คือว่า วิทยาเป็นคนที่ เดินแบบกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งคือไม่แข็งแรงเหมือนเดิม
ไม่แข็งแรง
นะฮะ
ค่ะ
ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วปกติเขาเขาไม่ใช่คนแข็งแรงอยู่แล้วนะก็เดินเรามีความรู้สึกว่าเออวิทยามัน
ฮะ
แค่เป็นอะไรพอสมควรแล้วล่ะ แล้ว ระหว่างที่วิทยาเข้าเข้าโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งพี่ศรีมาทำรายการที่นี่แทนวิทยาใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
นั่นแหละก่อนวิทยาเสียนะฮะตอนนั้นนะ
ค่ะ ค่ะก่อนก่อนหนึ่งวัน
ฮะใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมถามว่าพี่ศรีไปไหนบอกไปทำรายการแทนวิทยาเพราะวิทยาป่วยอยู่
ค่ะ
ก็ผมก็บอกแค่นี้
ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นพี่ศรีก็ยังไม่ไม่นึกว่าจะเป็นร้ายแรง
ไม่ ไม่ได้คิด
ค่ะไม่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงซึ่งต้อยเองก็ไม่คิดแต่ว่าฟังจากภรรยาแล้วบอกว่าวิกฤตค่ะคุณสิริพรบอกวิกฤตนะคะ อ่าก็เอ๊ะมันไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่ายังเจอกันอยู่ นะคะเออไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าพี่ยาเนี่ย อาจจะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง หรือยังไง
แต่ผมผมผมว่าคุณวิทยาไม่รู้ตัวนะ
ไม่รู้ตัวเหรอคะ
ไม่รู้ตัว เพราะว่ายังเชื่อมั่นว่าเอ๊ะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ เอ่อแล้วก็ก็อย่างที่บอกว่าอีกสองเดือนหมอถึงประเมินให้แล้วก็เป็นหมอที่ราชวิถีเขาก็ดูแลเต็มที่นะ
ค่ะ
ตอนนั้นผมไปอยู่ที่ปราณบุรี
ค่ะ
คุณติ๋วภรรยาโทรไปบอกว่า พี่ตอนนี้คุณวิทยาเข้า ไอ ซี ยู แล้ว
ค่ะ
ผมก็รีบโทรมาทางหาคุณประเดชให้คุณประเดช ไอ้ราชวิถีมันอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขบอกทางกระทรวงสาธารณสุขช่วยดูแลหน่อยเถอะเราก็ช่วยดูเนี่ย
ประสานงาน ค่ะ
ก็จัดการกันพอมา สองโมงเช้ารุ่งขึ้นคุณติ๋วก็โทรมาบอกว่าเสียแล้ว
ค่ะ
มันเร็วเหลือเกิน
ก็อยู่โรงพยาบาลแค่สองคืนกับสามวัน
คือผมยืนยันว่าคุณวิทยาเนี่ยนะครับไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นอะไร
ที่ต้น
สักอย่างหนึ่งที่ที่ตายได้เลย
ค่ะ
วิทยา เขาบอกเขาบอกเล่าให้ผมฟังนะครับเขาบอกว่าอนาคตเขาเนี่ยหลังจากที่เขาไม่ทำงานแล้วเนี่ยเขาจะไปบวช อ่าแล้วก็จะเทศ
ความใฝ่ฝันคุณวิทยาอยากจะบวช
อ่าเขาจะไปเทศทำการเทศให้คนฟังเพราะเขารู้รายละเอียดเยอะก็เกี่ยวกับผู้คนอะไรต่างๆเนี่ยเขาตั้งไว้อย่างนั้นเลยเขาไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตอะไรแน่นอนอันนี้ผมยืนยันเพราะคุณวิทยาบอกแล้วว่าเดี๋ยวพอเกษียณแล้วว่าจะไปเป็นไปบวชพระแล้วก็จะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถือว่า ให้ทานอ่ะเป็นพระแล้วก็
อ๋อเป็นธรรมทาน
ธรรมทานแก่คน
ไปประเทศความรู้เป็นธรรมทาน
คิดอย่างนั้นเลย
คือเวลามาออกรายการกับต้อยก็จะพูดเสมอว่า ผมก็ไม่มีอะไรหรอก คุณสิริพร ผมก็จะใช้ชีวิตของผมเนี่ย ให้ความจริง แก่ประชาชน อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความจริงผมก็จะพูดเรื่องความจริงให้มันกระจ่างเพราะสังคมเราเนี่ยมันมีปัญหาว่าอย่างนี้นะสังคมประเทศไทยเนี่ยมีปัญหา ยังพูดเลยบอกว่าเออพี่ๆเนี่ยเก่งนะอายุขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็ยังมีอุดมการณ์ในการที่จะมาในพูดง่ายว่าไหนๆก็เป็นอาชีพหนังสือพิมพ์คือเป็นอาชีพที่ฝังอยู่ในสายเลือด ยังอุตส่าห์มานั่งจัดจตุรัสการเมืองกันต้อยก็ดูมาเป็นประจำนะคะ เอ่อที่ต้อยบอกว่าพี่วิทยาทราบหรือเปล่าเพราะว่าต้อยไปเห็นคือคุณติ๋ว ภรรยาพี่วิทยาเนี่ยค่ะ ไปเจอ เอกสารที่คุณยาเขียนเอาไว้เป็นเกร็ดชีวิตที่น่าสนใจของตัวเองอยู่ท้ายรถนะคะ ฮะท้ายรถเนี่ยเออแกเล่าเนี่ยยึดอาชีพกันมาทั้งตระกูลสามเชั่วคนตอนที่หนึ่งโดยวิทยาตันทสุดแกเขียนเอาไว้ค่ะนะคะแกบอกเลยว่าผมชื่อวิทยาตันทสุดเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองสี่แปดหก ขณะเขียนบันทึกฉบับนี้มีอายุ หกสิบแปด ก็แสดงว่าเขียนตั้งแต่ปีก่อน นะคะ เรียนจบปริญญาตรีคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีอาชีพเป็นนักหนังสือพิมพ์ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด จนถึงปัจจุบันรวมแล้วเป็นเวลา สี่สิบเจ็ด ปี และในช่วงหลังนี้ได้แตกแขนงไปทำรายการวิทยุรายการเคเบิลทีวีเพิ่มขึ้นอีกผมรู้ตัวดีว่า ชีวิตในส่วนที่ยังเหลืออยู่มีห้วงเวลาอีกไม่นานนัก ดังนั้นจึงคิดมานานว่าสมควรบันทึกเรื่องราวต่างๆที่ประสบมาเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าแต่ละยุคสมัยสังคมไทยเป็นอย่างไร ผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนผจญกับปัญหาแบบไหน ข้อมูลที่ผมเรียบเรียงจะมีส่วนช่วยทำให้มองเห็นพัฒนาการทางการเมือง การปกครองชัดเจนมากขึ้น ซึ่งต้องขอขอบคุณคุณสุทธิชัยสืบสหการนักหนังสือพิมพ์รุ่นน้องที่เคยร่วมอยู่ในประสบการณ์เดียวกันมองเห็นคุณค่าสิ่งที่ผมจะบันทึกไว้และ เปิดโอกาสให้ใช้พื้นที่ในนิตยสารเจ็ตโบ๊ทตีพิมพ์เรื่องราว เออเนี่ยค่ะแสดงว่าเตรียมเขียน นะฮะแล้วก็บอกเลยว่าขออนุญาตลำดับรากเหง้าสักเล็กน้อยผมเป็นคนที่มีสายเลือดผสมสี่เชื้อชาติ พ่อมีสายเลือดไทยจีนปู่เป็นคนจีนอพยพมาจากหมู่บ้านเท่งไฮสัวเถามณฑลกวางตุ้งนะฮะปู่ชื่อนายหัวตันทสุดเกิดในเมืองไทยอายุเจ็ดขวบถูกส่งไปเรียนหนังสือเมืองจีนนี่เขียนไว้หมดเลยค่ะ เขียนเรื่องราวทั้งหมดแล้วในบันทึกนี่นะคะจะมีนะคะ โหมโรงปฐมวัยนี่ก็จะมีสังคมไทยเงียบสงบชีวิตเรียบง่ายไม่สนใจการเมือง นะคะ ก็ ว่าไปถึงตั้งแต่วัยหนึ่งถึงสิบปีเนี่ยนะคะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองอะไรเตรียมเขียนไว้เยอะนะคะถ้าไม่ทราบว่าเขียนไปขนาดไหนแต่เนี่ย
ก็เห็นบอกจะลงนิตยสารอะไรเจ็ตโบ๊ทเหรออ๋อ
เจ็ดโบสที่จริงต้อยก็ยังพูดกับคุณติ๋บอกโอ้ยเสียดายจังเลยว่า
ครับ
ทำไมที่พี่ยาเขียนไว้เนี่ย
เออแล้วทำไมไม่แจกงานศพเออ
ไม่มาพิมพ์แล้วแจกในงานศพ นะคะซึ่งเราก็ไม่ทราบมาก่อนเลยมาทราบเอาทีหลังบอกโอ้โหนี่น่าจะเอ่อ มาแจกไว้ในงานศพเพราะว่านี่คือประวัติชีวิต เอ่อของคุณวิทยาแต่มันเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ
แต่อาจอาจจะทำไม่ทันก็ได้มั้ง
นะคะ
ได้ครับ
เกี่ยวเนื่องกันถึงสังคมของประเทศไทยการเมืองการปกครองทุกอย่างมันเป็นประวัติศาสตร์ ก็เลย มาถึงพูดกับพี่ศรีกับพี่นันนอกรอบว่าพี่ศรีพี่นันต้องเขียนนะคะ ต้องเขียนเอาไว้เพราะว่านี่คือมันไม่ใช่ว่าเขียนประวัติเราหรอกค่ะแต่นี่คือประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่เราจะต้องส่งให้ลูกหลานเราเนี่ยได้เรียนรู้ได้ศึกษา ตะกี้นี้เรามาถึงตรงคำที่ต้อยบอกว่า นักหนังสือพิมพ์สมัยก่อนเนี่ยค่ะพี่ แตกต่างกับนักหนังสือพิมพ์สมัยนี้ยังไงที่ต้องเรียนถามเพราะว่า ก็มีคนที่พูดบอกว่าหนังสือพิมพ์สมัยนี้เลือกข้าง หนังสือพิมพ์สมัยนี้เนี่ยบางทีนะเรื่องราวที่มันเป็นข้อเท็จจริงซึ่งน่าจะ นำเสนอให้ประชาชนได้อ่านก็ไม่ค่อยจะมี
คือมันต่างกันอย่างนี้ฮะคุณต้อยฮะ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่เวลานี้ ท่าน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยไม่นิเทศศาสตร์ก็วารสารศาสตร์
ค่ะ
ท่านมาจากหอคอยงาช้าง <laughs> ไม่เหมือนพวกเราไอ้พวกเราเนี่ย เราเริ่มต้น จากการ มันไม่มี ไม่มีการสอน นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
เราก็เริ่มต้นจากที่ว่า คนจะมาเป็นนักพิมพ์เริ่มต้นต้องตรวจปรูฟก่อนเหมือนเข้าเรียนปีหนึ่งนะ
ค่ะ
ตรวจปรูฟคือเขาจะสอนให้เราว่าภาษาไทยตัวหนังสือสะกดยังไงการันยังไงอะไรถูก
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะคะ
เอ่อ เจ้าหน้าที่พิสูจน์อักษร
อ๋อเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลัก
ฮะ ก่อนที่ผมจะ
คือคนอื่นเขาเขียนมาเราก็มานั่งตรวจ
หาตรวจหนังสือหา
ตรวจปรูฟค่ะ
ก่อนเข้าเดลิเมผมก็รับจ้างเป็นคนตรวจปรูฟของนิตยสารฉบับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ตรวจตรวจไปเขาก็เชิญไปเข้าเดลิเม
ไอ้การตรวจปรูฟนี่มันทำให้เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็เขียนภาษาไทยถูกต้องฮะ
อ่าหนึ่งภาษา Thai ถูกต้องแล้วสองเรารู้เรื่องทั้งหมดเลยที่ใคร
ว่า อ่าเราก็รู้เอ๊ะพอเริ่มอันที่สอง
เรื่องราวต่างๆค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็เป็นผู้สื่อข่าวอาชญากรรม
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวอาชญากรรมเนี่ย มันก็ให้เราเรียนรู้หลายอย่างอันที่หนึ่งวิธีการหาข่าว
ค่ะ
เพราะเราต้องไปหาข่าวยังไงจะ พูดยังไงให้เขาพูดกับเรายังไง หาข่าวสองวิธีการเขียนข่าว
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผู้สื่อข่าวอาชญากรรมเนี่ยนะมันอย่างผมเนี่ยเริ่มต้นที่เป็นผู้สื่อข่าวอาชญากรรมสายฝั่งธน
ค่ะ
เราเริ่มต้นที่โรงพักหนึ่งโรงพักหนึ่ง
คือต้องไปตระเวนตามโรงพักใช่ไหมคะพี่
ตะเวนตามโรงพักเนี่ยมันจะเห็นชีวิตนะชีวิตไปโรงพักสมมติเริ่มต้นชนะสงครามนะ
ค่ะ
มันจะเห็นเรื่องเอาไม่ใช่เอาเอานี่ก่อนถ้าสายเหนือนี่นะสายเหนือก็เริ่มต้นที่สำราญราษฎร์
ค่ะ
มันมีเรือนจำ อ่านักโทษแหกคุกบ้างอะไรบ้างนะ พอจากนั้นก็มาพระราชวัง
ค่ะ
แม่ค้ากับตำรวจทะเลาะกันอันนี้เราก็เห็นแล้วนะ
อันนั้นประจำ
อ่านะ
ค่ะ
มาถึง ชนะสงครามอาจจะมีผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวนะฮะไปสามเสนก็อีกคดีหนึ่ง แต่เราก็เห็นแต่ขณะเดียวกันเราเห็นสิ่งที่เราเห็นเนี่ย เราได้เอาข่าวมายังไงจะเขียนข่าวยังไงแล้วเราเห็นว่าชีวิตของประชาชนเขาเป็นยังไง
ค่ะ
คนยากคนจนอยู่ยังไงมันอันนี้ที่นักเรียนมหาวิทยาลัยเขาไม่ได้เรียน
เขาไม่ได้เรียนมาอันนี้เป็นเรียกว่ามหาวิทยาลัยชีวิตค่ะอันนี้ค่ะ
ฮะ ในขณะเดียวกัน ฮะขณะเดียวกันพอเรามาทำงานเนี่ย
ค่ะ
เริ่มจนพอจากอาชญากรรม ก็แล้วแต่ความสามารถคนถ้าคนไหนถนัดกีฬาเขาก็เป็นผู้สื่อข่าวกีฬาไป
ค่ะ
คนไหนถนัดเศรษฐกิจก็เป็นผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจไปไอ้ผมนี่เขาก็จับมาเป็นผู้สื่อข่าวการเมือง
ค่ะ
เราก็เป็นผู้สื่อข่าวการเมือง
นะคะทีนี้พี่อนันต์พี่อนันต์เนี่ยค่ะที่ตอนสมัยนั้นเห็นบอกว่าเวลาเขาหาข่าวกันยังไงคะ
คืออย่างนี้นะฮะสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะยังยังเนี่ยไปตะเวนตามโรงพักล่ะ
เรา ผมผมไม่ได้ไปเป็นนักข่าวอาชญากรรมนะครับผมเข้าข่าวการเมืองเลย
เขาเข้ามาเดินการเมือง
ค่ะ
แต่ว่าความแตกต่างสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็คือสมัยก่อน คือสมัยนี้นักข่าวก็คือนักข่าว
ค่ะ
แต่สมัยก่อนเราเป็นนักข่าวการเมืองเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นนักคิดด้วยฮะ ก่อนเราจะถามผู้ใหญ่เรื่องอะไรเนี่ยเราต้องคิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงผู้ใหญ่โกงหรือเปล่าอะไรคล้ายๆอย่างนี้นะครับเราเราต้องศึกษาเลย
ต้องศึกษามาก่อน ค่ะ
แล้วเราแล้วเราเป็นเราถือเป็นนักคิดด้วย
ค่ะ
ตอนนี้พอเราเป็นนักคิดแล้วเป็นนักข่าวด้วยเราก็เป็นนักเขียนได้
ค่ะ
มันมันมันสมบูรณ์แบบอะฮะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าเราเป็นนักข่าวแล้วเราไม่เป็นนักคิดเนี่ย ตีโจทย์ไม่ออก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะเพราะนั้นผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เรียนตามมหาวิทยาลัยไม่ได้ หรือนักเรียนจบมหาวิทยาลัยวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ
ค่ะ
ลูกสาวผมเนี่ยนะครับ เวลาพูดถึงข่าวการเมืองเนี่ยลูกสาวไม่รู้เรื่องไม่พูดด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่สนใจการเมืองเด็กสมัยใหม่ไม่สนใจการเมืองเลย
ไม่สนใจ ไม่สนใจเลยค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นแต่เวลาออกออกไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยเห็นคนอื่นมาทักพ่อบอกพ่อทำรายการอย่างนี้บอกเอ้ยพ่อมีคนดูรายการพ่อด้วยเหรอ
ทำไมพ่อมีคนรู้จักพ่อ
อ่า เขาเขาถามนี้ตลอดซึ่งซึ่งเขาไม่เข้าใจไงฮะว่าทำไมคนมาทักเราแบบแบบนี้เหมือนกับวิทยาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
วันที่เผาศพเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีแฟนรายการซึ่งไม่รู้จักวิทยาเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปแล้วก็มาบอกเราบอกว่าเนี่ยเขาก็เป็นแฟนรายการซึ่งผมผมดีใจแทนวิทยานะครับ
ค่ะ
เยอะมากเลยครับหลายคนมาก
คือต้อยเห็นที่นั่งอยู่ข้างหลังต้อย มาจากชลบุรีทั้งหมด นะคะพี่ แฟนคุณวิทยาจากจังหวัดชลบุรี ขับรถมาค่ะเพื่อมางานศพ พี่วิทยา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือกำต้องต้องพูดว่า ถ้าถามว่าเราหวังอะไรในชีวิตจากการเป็นนักข่าว สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่มันเป็นรางวัลชีวิตนะคะ
คือ คือถ้าจะพูดนะอย่าหาว่าคุยนะ
ค่ะ
รายการจตุรัสการเมืองเนี่ยแฟนของเราอยู่ที่นราธิตั้งแต่นราธิวาสยันถึงแม่ฮ่องสอน
แฟนที่ดูรายการนะฮะแฟนที่ดูรายการ
เหนือจดใต้ใต้จดเหนือเลยใช่ค่ะ
เยอะ
ก็ก็เป็นรายการที่ดังมากเอ่อต้อยเรียนตรงๆต้อยดูจัตุรัสการเมืองแล้วก็เพื่อนต้อยบอกว่า เธอฉันเสียดายเสียดายนะฉันอยากจะย้อนอายุพวกพี่ๆที่เขามานั่งพูดจัตุรัสการเมือง อีกสักยี่สิบปี อยากให้เขาอยู่นานๆว่างี้เพราะว่านะคะเราจะหานักหนังสือพิมพ์ที่เที่ยงตรง นะคะแล้วก็นำเสนอเรื่องราวที่ที่เป็นประโยชน์ชัดเจนเที่ยงตรงแม่นยำต่อสังคมเนี่ยมันหายากนะคะค่ะท่านผู้ชมคะก็เดี๋ยวเรากลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะสักครู่เดียวถ้าหากว่าต้องการจะ ส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะแสดงความเสียใจต่อการจากไปของพี่วิทยาตันทสุดก็ เอส เอ็ม เอส ที่ สี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็ม เอส ที่ สี่หกสี่สองสามหนึ่งหนึ่ง ตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
รับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย